ถังให้แม่หอมหน่อยได้ไหมขอหอมหน่อย อย่าดื้อถังมาหอมหน่อย อย่าดื้อกับแม่เร็ว หอมหน่อยกอดหน่อยดิ ถังมากอดหน่อย เร็ว มากอดหน่อย โอ้ย ทำอะไรกันเด็กๆ น้องทำอะไรลูก อ่ะ เร็ว มาเร็ว หอมหน่อยละอูน ละอูนของแม่เนี่ยว้ายใครเป็นเด็กอ้อนสีนี้มันอ้อนเหมือนกันหมดเลยเหรอ มันอ้อนตามสีเหรอลูกเหรอ ละอูนของแม่เนี่ย ตันเต้มา หนักกันเนี่ยตันเต้เนี่ย วันนี้มาแมกันนะ เร็วแมกันมา เมกันก็หนักมีแต่ ไม่ซื้อแกลบเถอะ เดี๋ยว ต้องหาที่ ปากเหม็นพวกเธอ จะประมาณนี้ปุ๊บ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  เร็วออกมา ง่วงนอน ทำไมไม่มีใครกินต้นหญ้าเลย ทำอะไร หาแม่มาเร็ว มานี่มาหาแม่มาคนดี หอมพี่ลูก เช้านี้ยังไม่ได้หอมใครเลย ว้าย หอมไปแล้วหอม ลูกรัก วันนี้หน้าสะอาดอย่าให้หน้าเลอะอีกนะ หน้าเลอะอีกแม่จะจับเช็ดหน้าอีกชอบไหมไม่ชอบใช่ไหม ทำไมใครทำหนูหาแม่มา ใครทำหนูอุ๊ย ไม่เอา หนูนิดไม่เอา นิสัยไม่ดีลูก นิด